และชนะที่สามเหรียญทองแดงเด็กชายสุทธิพงศ์ทองเพชรองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สถิติ ห้าสิบสาม จุดห้าเจ็ดสี่ วินาทีประกาศเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
รวมพลังหัวใจ เชียร์เชียร์เชียร์ เติมพลังสู่ชัยให้พลังหัวใจ
ต่อไปนี้ จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัล
สิบหกปีชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่งหกศูนย์สองแปด เด็กชายคำอ่องลุงตะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ช่องที่สองหมายเลขหนึ่งหกสองเจ็ดสามนายมักรีดีหมัดอดัมกรุงเทพมหานคร ช่องที่สามหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งศูนย์เก้า นายธนงเผือกผงาดเทศบาลนครนนทบุรี ช่องที่สี่หมายเลข หนึ่งหกสองหนึ่งสองนายสิทธิพลสะแก้วองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ช่องที่ห้าหมายเลขหนึ่งหกศูนย์ห้าสองเด็กนายธนวิทย์กลั่นไพบูลย์เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ช่องที่หกหมายเลขหนึ่งหกศูนย์แปดหกนายพัชระเพชรแก้วเทศบาลเมืองทุ่งสง ช่องที่เจ็ดหมายเลขหนึ่งหกสองสองสามนายอานนท์จันทพันธ์เทศบาลนครสกลนคร และช่องวิ่งที่แปดหมายเลขหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เจ็ดนายโชคทวีวรรณาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายการวิ่ง สี่ร้อย เมตร สิบหกปีชายนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะครับท่านให้เกียรติมานั่งชมนั่งเชียร์และให้กำลังใจกับนักกีฬาของเราครับ ท่านนายกบรรจงโคสิตจิรนันท์ครับผม
มอบเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬาผู้ชนะจากการแข่งขันวิ่ง สี่ร้อย เมตร รุ่น สิบหก ปีชาย ในการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ในพิธีนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญนายอัธวิเดชรัตนสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนนครนนท์วิทยาสี่เทศบาลนครนนทบุรีได้มอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตรและของที่ระลึกเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาขอกราบเรียนเชิญค่ะ ผลการแข่งขันในครั้งนี้ ชนะที่สามเหรียญทองแดงได้แก่ นายสิทธิพลสะแก้วสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์สถิติ ห้าสิบหนึ่งจุด ห้าหกหนึ่ง วินาที ชนะที่สองเหรียญเงินได้แก่ นายพัชระเพชรแก้ว สังกัดเทศบาลเมืองทุ่งสงสถิติ ห้าสิบหนึ่งจุดสามศูนย์หนึ่ง วินาที สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายธนงเผือกผงาดสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี สถิติ ห้าสิบจุดหกหกหนึ่ง วินาที ทำสถิติได้ดีกว่าเดิมค่ะ ค่ะเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจแก่นักกีฬาได้ขอเชิญชวนผู้มีเกียรติทุกท่านได้ปรบมือให้แก่นักกีฬาอีกครั้งค่ะ คณะ